รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง 3 HD ร่วมกับบริษัทจัน25จำกัด บริษัทสปอร์ตทีมจำกัด เสนอรายการ Sport Guru 2026 One on One Screen
สวัสดีครับ กูรูมาแล้วครับพบกัน
เจอกับเราสามคนนะฮะคุณคริสสุรินทร์กลัดวิทยาศักดิ์อากาศของภาคครับวันนี้
ครับผมครับ
ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันมาเรียบร้อยพวกพี่ไปใช้มาไหมฮะ
ใช้
เรียบร้อย
ไม่ได้นอนหลับเนี่ยวันนี้เรื่องมาพูดก็คือเรื่องของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเขาบอกว่าแฟนพันธุ์แท้ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยเขายอมสละที่จะไม่มีอะไรกับแฟน
ยอมสละเรื่องความสุขทางเพศ
เพื่อถ้าทีมที่เราเป็นแฟนเนี่ยเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก แลกกันไปเลย
หมายว่าถ้าทีมที่เราเชียร์เป็นแชมป์
สมมติสเปอร์เนี่ย สเปอร์เนี่ยฟอร์มเวลานี้สเปอร์นะไม่ค่อยดีแต่ถ้าอยากให้สเปอร์เป็นแชมป์เนี่ยไม่เขาห้ามไม่มีอะไรกับแฟนนี้ใช่ไหม
1 ปี
เออ
ปีเลยเหรอฮะ
โอ้โห อาทิตย์เดียวก็แย่แล้วอาทิตย์เดียวก็แย่แล้ว
แล้วแต่คน
แล้วแต่คนจะไป
แต่ว่าหมายว่าคนนี้คือแฟนอังกฤษใช่ไหม
บอลแฟนบอลอังกฤษเขาสำรวจจากแฟนบอลอังกฤษ
เขายอม
เขาสรุปแฟนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเนี่ยหลายทีมมาก
เรียกว่าบ่นใช่ไหมไม่ใช่การบ่นนะ
ไม่ได้บ่น
ไม่ได้บ่นด้วย
ได้ให้แลกกันเลยไงว่าเป็นแชมป์แน่
อ๋อสัจจะเลย โอเค
แต่ว่าคุณต้องไม่มีอะไรกับแฟน1 ปี
อืมแต่ต้องไปถามแฟนก่อนหรือเปล่า
เขาถามแฟนหรือเปล่าแฟนยอมหรือเปล่าเนี่ยแฟนบอกไม่
วันนี้จะดูว่า
ใครอ่ะ
ใครบ้างแฟนทีมไหนบ้างที่
โอเค
ยอมไม่มีอะไรกับแฟน
แล้วเพื่อให้ทีมเป็นแชมป์
เพื่อทีมเป็นแชมป์
เออ
อีกเรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องก็ใกล้จะวันวาเลนไทน์แล้ว
โอ้วันนี้วันที่8 6 วัน
ครับผม
วันเสาร์เนี่ยวันเสาร์
ครับ เก็บดอกกุหลาบยังเก็บดอกกุหลาบยังเก็บดอกกุหลาบยัง
วันเสาร์ดีๆเลยวันหยุดนะ อาเจ้ากี่ดอก เอาเจ้ากี่ดอก
เก่งซะด้วย
เพราะเราถามสาวว่ามีเรื่องคนหรือเปล่า
เออ
ทั้งสาวโสดและสาวที่แต่งงานแล้ว
ครับ
ก็จะดูว่าระหว่างสาวโสดกับสาวแต่งงานแล้วใคร ที่จะมากกัน
โอ้น่าสนใจละ
ครับ
น่าสนใจละ
ก็ไม่มีลูกด้วยต้องไม่มีลูกด้วย
โสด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 ไม่มีลูก
อ่า
โสดไม่มีลูก กับคนที่แต่งงานแล้ว มีลูกแล้ว
อันไหนความสุขมากกว่ากันอ่ะ
อืม
โอ้น่าสนใจฮะ
ส่วนกอล์ฟ กอล์ฟสอนให้เป็นการจับ grip พัตเตอร์ว่าจับ grip พัตเตอร์เนี่ยออกแรงบีบ grip เท่ากันทั้ง10 นิ้วหรือเปล่า
อ๋อ
คือถ้า
หนักเบาแค่ไหนอ่ะ
หนักเบาก็ มีส่วนด้วยเพราะว่าจับ grip ตี driver ตีเหล็กตีไม้ตี full swing เนี่ย ก็ออกแรงบีบ grip ไม่เท่ากัน
แต่พัตเตอร์ก็อีกอย่างหนึ่ง
พัตเตอร์เท่ากันหรือเปล่า
อ๋อ
ครับเดี๋ยวท้ายรายการฮะเรามีแจกเสื้อลีนิง2ตัวเช่นเคยครับนี่ครับสวยๆแบบนี้นะฮะอยากได้ก็ตอบถามในแฟนเพจสปอร์ตทิปและแชร์คลิปโปรโมทใน Facebook ของคุณนะครับแล้วก็รอลุ้นว่าใครจะได้ไปนะฮะเดี๋ยวกลับมาสปอร์ตกูรูวันนี้วันเลือกตั้งแป๊บเดียวครับ
กูรูครับ
พับลิก
เรื่องแรกวันนี้น้องข้าวเรื่องอะไรมาเรื่องอะไร
แฟนฟุตบอลพรีเมียร์ลีก
ไม่มีอะไรกับแฟน
ยอมไม่กุ๊กกิ๊กตลอดฤดูกาลหากช่วยทีม
ก็เอาเรื่องที่พี่แยมสนใจกันฮะเอาแบบแฟนบอลที่ชอบ
ให้ทีมได้แชมป์ขึ้น
อ่า
แฟนอะไรเงี้ยฮะ
ถูกต้องเลย
เรื่องนี้ดีกว่า
เรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับ
เริ่มมาปี 2022
ครับ
ตั้งแต่ปี 2022 เป็นต้นมา
มีบริษัททำโพล ลงเว็บไซต์ sportbreaks.com
อืม
ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่จัดทัวร์สำหรับคนรักกีฬาไปชมฟุตบอลนัดสำคัญ รักบี้นัดสำคัญหรือชมกีฬาที่ดีๆ
ครับ
แล้วก็ที่พักก็อยู่ใกล้สนามเพื่อจะได้สะดวก
อ๋อ ก็เหมือนกับเป็นบริษัทที่หาตั๋วที่พัก
ทุกอย่าง
จัดบริการจัดโปรแกรม
ทริปกีฬา
กีฬาให้
กีฬาทุกอย่างเลยกอล์ฟรักบี้ฟุตบอลหมดอะ
มอเตอร์สปอร์ตก็มี
มอเตอร์สปอร์ตได้
อ่า
ครับ
ก็ทำสำรวจแฟนฟุตบอลชาย
สำรวจแฟนฟุตบอลชาย
2,000 คน
เดี๋ยว
2,000 คนที่เป็นแฟนฟุตบอล
ทั่วสหราชอาณาจักร
เป็นแฟนทีมในพรีเมียร์ลีกครับเนี่ย
พรีเมียร์ลีกทั้ง 20ทีม
มีพรีเมียร์
แชมเปี้ยนชิพลีก
ลีกทั้ง ครับแชมเปี้ยนชิพลีก
24 และสกอตติช
24 ทีม
พรีเมียร์ชิพ 12 ทีม
พรีเมียร์ลีก
12 ทีมครับ
สำหรับนิดด้วย
12 ทีม
เป็นชายนะ
ครับ
2,000 คน
เป็นแฟนพันธุ์แท้เลย
เป็นแฟนพันธุ์แท้ทั้งหมดเลย
ผลออกมาเป็นไงครับโดยเฉลี่ย
มี 10% ของแฟนพันธุ์แท้เนี่ย
แฟนบอลพันธุ์แท้
ที่บอกว่ายินดีที่จะไม่กุ๊กกิ๊กกับแฟนตลอด
10% จะยอมไม่กุ๊กกิ๊กตลอด ฤดูกาลหรือ 10 เดือน
คือ10 เดือนนะถ้าหากว่า
หากจะไม่ทำให้ทีมรักได้แชมป์ของฤดูกาลก็ได้นะครับ
10% 100 คนมี10 คน
แรกเลยนะคือถ้าคุณได้แชมป์แน่ทีมของคุณได้แชมป์แน่
ฮะ
แต่คุณต้องงดมีอะไรกับแฟนคุณ10 เดือน
โอ้โหแล้วดูว่าเขาวัดใจแฟนเลยนะว่าแล้วแฟนฟุตบอลเนี่ยได้ถามแฟนตัวเองหรือยัง
เออ
ต้องร่วมมือกันนะ
เขาคงคนรักทีมมากกว่ารักแฟนอยู่แล้วพวกนี้
โอ้โหสุดยอดเป็นแฟนน่าจะภูมิใจมาก
ปรากฏว่าทีมลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมที่มีแฟนพันธุ์แท้สูงสุดที่เลือกที่จะไม่มีอะไรกับแฟนถ้า
อันดับหนึ่งแฟนทีมลิเวอร์พูล 17% เท่านั้น
ทีมแชมป์
ลิเวอร์พูลได้สูงสุดเหรอฮะ
อืม
สิบ นะฮะอันนี้เหมือนนะมัน ไม่ใส่เลย
อันดับหนึ่งแฟนทีมลิเวอร์พูลอยู่ที่
ขอให้แซงนะอยาก
อ๋อโอเคสองอย่างนะสองอย่าง
17% อันดับหนึ่งแฟนทีมลิเวอร์พูล 17%
17% แฟน
โอ้17เลยอ่ะสูงเลยอ่ะ
ต่อไปนี้คือสิ่งอันดับแรกนะ
ครับ
อันดับสอง
อันดับสอง
อืม
เบอร์มิงแฮมซิตี้ 15%
เบอร์แฮมนี่ 15%ประมาณนี้
ครับ
แต่เบอร์แฮมเนี่ยมันไม่ขึ้นมาพรีเมียร์ลีกนานแล้วนะ
นานมาก
ไม่ขึ้นมาฮะ
เบอร์แฮม 15%
15%
ฮาร์ตที่สาม
โอ้นี่สกอตติช
ฮอร์ส
ใช่ไหมฮะ
14% อันดับสาม
แมนซิตี้ 13%
โอ้
แมนเชสเตอร์ซิตี้ 13% อันดับสี่
อันดับอะไร 11% อันดับ 6ปี 2000 ไปกับเชลซีกับอาร์เซนอลโอ้เท่ากัน
อันดับห้า เชลซี อาร์เซนอล 10%
คือรวมกันเลย 10% สวอนซี 9% กับเวลส์
ครับ
สวอนซีซิตี้ 9%
นอริช 8% เท่ากับ
นอริชซิตี้ฮิบิเนียน
ไฮเบเนียน ตอนนี้ถามตรงข้ามว่า
18%
5 ทีมที่แฟนพันธุ์แท้เนี่ยอดใจที่จะไม่มีเซ็กส์ไม่ได้
คือห้ามใจไม่ไหว
ห้ามใจไม่ได้ต้องมี
ต้องมีใช่ไหม กับห้าดับเลย
แม้ว่าทีมก็แม้จะเป็นแชมป์ก็ไม่มีค่าพอที่จะ
อ๋อโอเคไม่เป็นไรไปหยุดอยากได้
คือเทิดทูนแฟนหรือว่า
เออครับครับ
เทิดทูนแฟนหรือว่ามากมากมันมีสองอย่าง
เออ ไม่เกี่ยวนะเรื่องธรรมชาติ
ของธรรมชาติเลย
ธรรมชาติ
วันนี้เราเป็นอย่างนี้
ก็แล้วแต่ มีทีมไหนบ้างเซลติก
เออสกอตติช
อันดับหนึ่งเซล
พูดเลย
ติกส์ 6% เรนเจอร์ 6%
เรนเจอร์ เลย กลาสโก กี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
6%เท่ากัน
อ๋อเท่ากัน
เท่ากันกับอันดับหนึ่ง เท่ากับ
นิวคาสเซิลอันดับสาม
อันดับสามนิวคาสเซิลอันดับ
ซันและลีดยูไนเต็ด
เซาท์แชมเปี้ยน
โหนี่
เท่ากันหมดเลย
7% ลีดยูไนเต็ด
ทีมอย่างเงี้ยเบียดกันเลยนะ
7% นะฮะอันนี้คือไม่ยอม
นอกจากนั้นในปี 2019 เมื่อกี้ 2022 ใช่ไหม
ครับย้อนหลังไป3 ปี
3 ปีพบว่าแฟนพรีเมียร์ลีกจำนวนหนึ่งนิยมสร้างความพึงพอใจกำลังกุ๊กกิ๊กด้วยการสร้างมโนภาพว่าตัวเองกำลังกุ๊กกิ๊กกับนักฟุตบอลคนโปรดทั้งในอดีตและปัจจุบัน
อ้าวก็เป็นผู้หญิงสิ
อ่า
ใช่ผู้หญิงกำลังแบบว่ามีส่วนหนึ่ง
อยู่กับแฟนน่ะ
อยู่กับแฟนกุ๊กกิ๊กกับแฟนแต่เขามโนภาพว่าที่กำลังกุ๊กกิ๊กก็ไม่ใช่แฟน
เขาทำกุ๊กกิ๊กทั้งชาย
อ๋อผู้หญิงผู้ชาย
อ๋อ
อ้าว
มือทั้งหญิงทั้งชาย
อ้าวแล้วอย่างนี้ผู้ชายก็คือ ก็เป็น LGBT หญิงด้วยเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อเหรอเป็นไฟอ่ะอะไรเงี้ยอ๋อเป็นไฟ
ใช่ หญิงก็ได้ชายก็ดี
เออโอเค
คือให้นึกถึงหลับตานึกถึงนักบอลคนโปรดตอนที่
ทั้งในอดีตและปัจจุบัน
ใช่
ทั้งอดีตก็
สายสุด
มาราโดน่า
เปเล่จะเก่าไปแล้วนะ
รสรินศรีอนุเกต
ภาพมันออกแล้วเป็นภาพขาวดำด้วย
วรุศิริวัฒน์พรรคเพื่อไทย
อาจจะมาโดนภาพสีขาว ต้องเบคแฮม
วงทอง
เนมา
ระวีเลขอุทัยจิรายุดวง
มาอย่างนี้
สำรวจแฟนบอลอังกฤษนะทั้งหญิงและชาย
แก้วรุสุคน
2,000 คน
สำรวจแฟนบอลอังกฤษทั้งหญิงและชาย
เว็บไซต์ฟรี
2,000 คน
เว็บไซต์ดังอังกฤษของ
จะทำโดยเว็บไซต์
พบว่าแฟนพรีเมียร์ลีกทั้งหญิงและชาย 25% ครับ
ฟรีซูเปอร์ทิป พบว่าพรีเมียร์ลีก 25% ทั้งหญิงและชายจะนึกถึงฟุตบอลคนโปรดที่
จะนึกถึงนักบอลคนโปรดขณะที่กำลัง ฟังและฟังเนี่ยจะมโนภาพว่าตัวเอง
ขณะที่กำลังมีกุ๊กกิ๊กอยู่
จากนักบอลคนโปรด
อ่าผู้ชายนะ
ชายก็จะนึกถึงจังหวะ
อ๋อ
จังหวะทำประตูสวย
ไม่ได้นึกถึง
สุรสิทธิ์เจียม
ว่า
ๆใช้ศัพท์เดียวกันที่ทำประตู
วิวัฒน์ 30,000
ศัพท์เดียวกัน
วิ
ก็คือทำประตูสวยๆยิงประตู
สารดีเดชาธีรวัฒน์
ก็ยิงประตูสวยๆไง
สวย
รังสรรค์วันชัย
ถูกต้อง
ๆแต่ว่านึกคนละอย่างด้วย
ธนวงศ์เทิดชาติชัยพงศ์นาวินบางแบก
ทั้งนัดแมนทั้งนัดในแบบ
แม่เข้าใจจินตนาการ
เชียงรายเขต 6นนท์วิชาชัยบาลจุฬาลักษณ์ขันสุธรรม
เหมือนโทรเลย เหมือนดูใช่ไหม มีเรียงลำดับไหมครับว่านึกถึงใครชอบใครบ้าง
สังยนศรีสมุทร
มีครับแต่ว่าใคร
ธนวงศ์
ใครนี่ 10 อันดับ 10 อันดับแรก
สง่าพรมเมือง สุทัศน์มากยาละ
ได้แก่
โอ้เหมือนเลขที่ออกเหมือนเลข
นะครับประกาศรางวัล
เชียงใหม่เพชรรัตน์
ที่ออก
นะครับ
เป็นเบี้ยคุณนรากรติยายน
Go อ๋อเหมือน
การประกาศรางวัล
มิสคนนี้มิสนะมิสกุ๊กกิ๊กได้แก่
ครับผม
อันดับ10ราฮิมสเตอร์
อันดับ10 ราฮิมสเตอร์ลิง
อุ้ย ติดด้วยเหรอ
7%
กองหน้าชาติอังกฤษ
มีเหตุผลนะถ้าเป็นราฮิมอะไรไหม
ราฮิม
เขาเป็นคน
สเตอร์ลิง 7%
อ๋อใช่ไหม เป็นคนก้นงอนนะเอาวิ่งไหมก้นงอน
ช่างสังเกต
อันดับ9แล้วครับ
อันดับ 9
อันดับ 9เซร์คิโอ อาเกวโร
8%
8%
ครับ
นี่เป็นลูกเขย
เซร์คิโอ
ครับอันดับ 8ฮะ
มาคัสแรชฟอร์ด
อา เกวโร
โอ้อังกฤษสวยแล้ว
มาคัสแรชฟอร์ด
มีข่าวว่าจะกลับมาแมนยู
8%
8%
นะ
ใช่ไหม
บาร์ซ่าไม่เซ็น
เล่นดีอยู่เล่นดีอยู่
ก็ได้ผู้จัดการคนใหม่ก็พอดี
ครับ
อันดับ7นี่ทำเมื่อปี 2019 นะ
7 ดาบิดเดเกอา
ดาวิดเดกา
สามประตู
9%
9%
ปีนี้ปี 2019 นะฮะนักเตะจะแบบว่า
อันดับ 6นี่
6 เดลีอา
เฮ้ย
ข่าวก็ดาวเดลี่อาลี
ลี 10%
ไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย
โอ้ ตอนนี้ไปไกลแล้วฮะ
10% อันดับ5เมสซี่
5 ลีโอ
กลาง
เมสซี่อยู่ในโพอยู่
เนลเมสซี่ 11%
อันดับ4แกเรตเบล
เกเรตเบล 13% อันดับ 4
ครับเบล 13% อันดับ3นะครับเบ
แกเรตเบลนะฮะ
อันดับ 3 คือ
โธเว่น
เฮร์รี่เคน
สเปอร์อีกแล้ว
16%
เก่าอีกแล้ว
สเปอร์นี่ทำไม
ยิมนี่ไม่ธรรมดา
แฮร์รี่เคนนี่ยิงเป็นว่าเล่นเลย
ไปอยู่บาเยิร์นนะคนช่วยส่งก็เยอะอยู่สเปอร์ไม่ค่อยมีใครส่ง
คือถ้าสนุกเกอร์นี่ก้มเป็นลงเนี่ยอันนี้ยิงมันเข้าใช่ไหมเข้า
อันดับ2คริสเตียโนโรนัลโด 20%
คริสเตียโน โรนัลโด
อันดับ1เดวิดเบคแฮม
20% อันดับ 1 เดวิด
ไม่มีใครเกิน
เบคแฮม 26% เท่านั้น
โอ้ 26% นี่สูงเลยนะ แล้วแต่ละคนที่เอ่ยนามมานี่
ซึ่งมากที่สุด
ไม่มีที่ผู้ชายจะคิดถึงเลยมีแต่ผู้หญิงคิดเนี่ย
ผู้ชายก็คิดถึงการทำประตูของนักเตะเหล่านี้
ถ้าคิดถึงแต่เหล่านี้แหละโอเคแต่ส่วนมากเป็นผู้หญิงเนี่ยผมว่า
แต่ว่าทั้ง10คนนี้ไม่มีโสดนะโสดไหม ไม่มีโสด
10% เป็นคนที่มีภรรยาก็มีแฟนแล้ว
ไม่โสดเลย
ชีวราช
โอ้
เรื่องสุภาษิ
น้องภาคครับ
แสงสุพัฒน์
กำลังจะถามเลยนะ
พี่ฮะตอนสมมติว่าตอนที่กำลังผมอยู่นะผมไม่เคยนึกถึง
สุภาษิวิวโรชนะกุล
การยิงประตูเลยอะ
จันทร์สอง
ไม่เกี่ยวเลยอะ
คือถ้าน้องผ้าพี่ตอบไม่แทนก็ได้
แพร่
ถึงตอนนั้นนี่ไม่คิดอะไรแล้ว
วรวัฒน์เอื้ออภิญญากูล
มันมืดเงี้ยเหรอ มันไม่มีมันมืดเงี้ยเหรอ
สมุ ใช่
มันมืด
น้องภาคคิดแค่เราลงสนามเลย
เนี่ยครับ
มันมืดมืดคิดได้แค่
พิชัย
ลงสนาม
ไม่ใช่สิมันก็
เวลาสนามจริงเนี่ยเป็นตัวสำรองแต่ว่าเวลาสนามนี้เนี่ยโอ้โหอยากจะเป็นตัวจริง
ไม่ที่ประเด็น คือที่พี่รู้บอกมา แฟนฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ถ้าทีมได้แชมป์จะไม่มีอะไรกับแฟนถูกตัวเองถูกไหมฮะ1 ปีถูกไหมคำถามของผมคือไม่มีอะไรกับแฟนอ่ะแล้วไปมีกับคนอื่นได้ไหมอันนั้นประเด็นนั้นยังไม่ได้คุย
เดี๋ยวไปหาว่ามีใครสมมติหรือเปล่า
ประเด็นนั้นยังไม่ได้คุยคือไม่มีใครบอกไงว่าอ่ะไม่มีกับแฟน1 ปีอะใช่แต่กับคนอื่นอ่ะมีไหม
กติกามันระบุไว้หรือเปล่า
อันนี้
มี
ลำปาง
เต็มไปยัง
ผมไปเก็บไว้แล้ว
ไม่อันนี้ผมไม่รู้เลยผมต้องถามกูรูไงครับว่าเดี๋ยวเราต้องรอในโพลต่อไปว่ามันมีแบบโพลนี้หรือเปล่าใช่ไหมฮะแต่เราไม่สนับสนุนโพลแบบนี้อันนี้คือโพลแบบไม่ดีไม่ดีไม่ดีนะฮะ
ใจอัปสร
โพลนี้นี่นึกเอามโนเอา
เออของนี้ไม่มีไม่มีไม่มีนะฮะ
ไม่มี
กูรูอินไซต์
14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ครับอีก6 วัน
หญิงโสดไม่มีลูกสุขที่สุด
คนที่ ยังไม่มีคู่หรือเพิ่งเลิกกับแฟนอย่าเพิ่งเสียใจ
อย่างไร ไปดู
เขาไม่ค่อยชอบเทศกาลเท่าไหร่
จะเป็นอย่างไรไปดูกันครับ
วันวาเลน
มาดูกันครับ
ไม่นานไปเนี่ยที่ว่าพี่เขาบอกว่า
ตะวันชิตอนุวัฒน์
ช่วง วันวาเลนไทน์มันต้องมาเรียนกัน
วุฒิชาติเกรงพมร
ที่แล้ว
เร็วมากนะ
วิยรัตน์
มี
ใจไพรัตน์
ไม้มีสติ๊กเกอร์ติดเสื้อมีอะไรนี่นะ
ทรงพล ชีวินมหาชัย
คนโสดมักจะไม่ค่อยชอบเทศกาล
นนทิ ทวีสุขพิทักษ์แสงคำเดชาธีรวัฒน์
เขาบอกว่า ช่วงวันวาเลนไทน์ เนี่ยอย่างชมพู่ก็ภาพบอกว่า
วิสาร ถากุลยะแสง
มันไส้ แต่ว่า
จุลศิษย์
บางคน
เจียมวิวัฒน์
พอวันวาเลนไทน์แล้วช่วง
ธรรมวัฒน์พรหมเศรษฐ์
โอ้ อันนี้เจ็บปวดนะเจ็บ
ดังสังวันชัยธนวงศ์เทิดชาติชัยพงศ์นาวินวังแปลก
ผู้ชายเจ็บปวด จะบอกว่าก่อนวันวาเลนไทน์ ก็เป็นวันวาเลนไทน์ตลอด
เรียกคนไหนก็ไม่ได้ต้องบอกมันก่อนใช่ไหม
มนวิชาชัยบาล
ไม่ไม่รับ
จุลคันสุทัศน์
ไม่ว่าเป็นเพราะอะไร
โย
คนถึงวันวาเลนไทน์แบบคนจีนถึงวันวาเลนไทน์นะ
ศรีสมุทร วรรณธรรมวงศ์
เขาบอกว่า เพื่อไม่ให้ไฟ
สง่าพรหมเมืองสุริยาลักษณ์
อ๋อเพราะเดี๋ยววันวาเลนไทน์มีความหวังว่าจะต้องได้นู่นได้นี่
และนี่คือเชฟ
อ๋อ
แล้วก็ประหยัดเงินซื้อของขวัญด้วย
อันนี้เหตุผลนี้นะ
แล้วก็ประหยัดเงินไม่ต้องพาไปทานข้าวด้วย
อันนี้เหตุผลขี้เหนียว
ทานข้าวทานที่ไหนก็ได้
แต่เขาบอกว่าการเป็นโสดไม่ใช่สิ่งที่ต้องเศร้าสร้อยน้อยเนื้อต่ำใจ เพราะจากการศึกษาพบว่าสาวโสดที่มีความสุขโสดและมีความสุขนะ
สุ
จะอายุยืนกว่าคนที่แต่งงานแล้วแต่ไม่มีความสุข
โพโกสุ โพชุม
แสดงว่าความสุขทำให้อายุยืนใช่ไหมแต่งงานไม่มีความสุขก็อายุไม่ยืนแต่ว่าไม่แต่งงานเป็นโสดมีความสุขอายุยืน
มีงานศึกษาชื่อ The Longevity Project เขียนโดยเลสลี่มาร์ติน
Process
และดรฮาเวิร์ดฟรีแมน
เลสลี่มาติน และฮาร์เวิร์ดฟรีดแมน
สองผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตวิทยาใช้เวลา
ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา
20 ปีในการรวบรวมข้อมูล
ใช้เวลา 20 ปีในการรวบรวมศึกษาข้อมูลของชาวอเมริกันจำนวน
ชาวอเมริกันจำนวน 1,500 คน และพบเป็นตายรวมกว่า
15,000 คน
เชิญเลยครับ พบว่าการแต่งงานไม่ได้นำมาสู่ความมีชีวิตที่ยืนยาวเสมอไป
1,500 คน จึง ตาย
ครับ
ถ้าชีวิตแต่งงานนั้นเป็นชีวิตที่ไม่มีความสุข
ก็เหมือนที่บอกนะว่าความสุขทำให้มี
ครับ
อายุยืน
จิตใจสดใสอ่ะ
พบว่าหญิงโสดที่มีความสุขมีอายุยืนพอกับผู้หญิงที่แต่งงานแล้วมีอายุ มีชีวิตที่มั่นคง
ก็คือครองรักกันจนชั่วนิรันดร์
ใช่ใช่
ใช่ไหมกับคนโสดที่ไม่ได้แต่งงานแต่มีความสุข
พอๆกัน
พอกันเลย
475 บุญญาภา
แล้วพบว่าการหย่าร้างมีผลต่ออายุขัยของผู้ชาย
ทิธา สีเทา
หย่าร้างผลต่ออายุขัยเหรอ
คุณเรียง สคุณทโม
ผู้ชายที่หย่าร้างและไม่ได้แต่งงานใหม่จะมีอายุสั้น
อุ้ย
เพราะใช้ชีวิตตามอำเภอใจ
หย่าร้างแต่ไม่แต่งงานใหม่อายุสั้น
อันนี้เราสนับสนุนว่าถ้าเลิกกันแล้วหย่าร้างแล้วให้มีใหม่หรือเปล่าฮะ
ธีรดัต การน้ำกันแล้ว
มันไม่พูดตรงๆนั้นแต่ว่ามันหมายความ
ความหมาย อ๋อ
แบบที่แอนบอก
ครับ
ก็คือว่าเขาบอกว่าคนที่หย่าร้างเนี่ยมันไม่มีคู่ชีวิต ที่มาคอยดูแลสุขภาพเป็นที่พึ่งทางใจเป็นที่ปรึกษา
ครับ
มันก็เลยทำให้ปล่อยตัวสำเร็จเมา อายุยิ่งสั้น
แต่ว่าถ้า แนะนำก็คือมีคู่ใหม่แต่ว่าก็ต้องเป็นคู่ที่ดีที่ลงตัวใช่ไหม
เขาบอกว่าถ้าแต่งงานใหม่เนี่ยมันจะทำให้มีคนดูแล
อืม
คือแต่งงานต้องลงตัวนะ
ครับต้องให้ดีอะได้คนดีอะนะไอ้คน
นั่นผู้ก็บอกผู้ชายเนี่ยถ้าหย่าร้างแล้วอายุสั้น
แล้วผู้หญิงฮะ
ผู้หญิงแต่งงานหรือไม่แต่งงานใหม่ไม่มีผลต่ออายุขัย
อ้าว
หมายถึงผู้หญิงที่เลิกกับแฟนสามีเลิกกับแฟนใช่ไหม
นี่ก็เป็น
ใช่
ทำไมสวนกันซะอย่างนั้น
อ๋อ ไม่เพราะผู้หญิงเนี่ยเขาดูแลตัวเองได้ใช่ไหม
เขาดูแลตัวเองได้
ผู้ชายเนี่ยมันต้องมีที่ปรึกษามีคนมาแนะนำอืม
อ๋อถ้าเราดูแลตัวเองไม่ได้ โอ้ตายแล้ว
แต่เขาพูดถูกแล้วว่าถ้าผู้ชายหย่าเนี่ยแล้วอยู่ตัวคนเดียวเนี่ย
โอ้
มันสำเร็จเมา
คือใครลากไปไหนชวนไปไหนไปหมด
ลองไปแล้วเมเมาเลยหมดสภาพหมาเลย
ก็ไม่ทุกคนครับพี่
มีการศึกษาไหมครับ
ตีพิมพ์ในวารสาร Journal of Marriage and Family วารสารแต่งงานและครอบครัวพบว่าคนที่ไม่เคยแต่งงานมาก่อนมีเวลาออกกำลังกาย
มีโอกาสเวลาออกกำลังกายมากกว่าคนที่แต่งงานอยู่คนที่ไม่เคยแต่งงานมาก่อน
อันนี้ก็เห็นด้วยนะก็น่าจะเพราะเวลาได้
มีเวลาออกกำลังกายมากกว่าคนที่แต่งงานอยู่
ถ้า ไม่ภาพตัว ก็ไปออกกำลังกาย
เขาศึกษาคนอเมริกัน ทั้งหญิงและชายเนี่ย
ศึกษาคนอเมริกันหญิงและชายจำนวน
13,000 คน เยอะเลยอายุระหว่าง 18 ถึง 64 พบว่าผู้ชายที่ไม่เคยแต่งงานมาก่อน
13,000 คน อายุระหว่าง 18 ถึง 64 ปี
โดยเฉลี่ยแล้วเล่นกีฬาและออกกำลังกายประมาณ8 ชั่วโมง3 นาทีต่อสัปดาห์
ผู้ชายที่ไม่เคยแต่งงานมาก่อนในชีวิต โดยเฉลี่ยจะเล่นกีฬาและออกกำลังประมาณ
สัปดาห์ละ 4 ชั่วโมง
8 ชั่วโมง 3 นาทีในเวลา 2 สัปดาห์เท่านั้น
5 นาที
ผู้ชายที่แต่งงานแล้วโดยเฉลี่ยจะออกกำลังกายประมาณ4 ชั่วโมง
ผู้ชายที่แต่งงานโดยเฉลี่ยจะเล่นกีฬาและออก
ต่อสัปดาห์
ได้
กำลังประมาณ 4 ชั่วโมง 47 นาทีในเวลา
ได้แน่นอน
2 สัปดาห์
ครับ
ครอบครัวนะ
จะไปออกกำลังกายอย่างเดียวไม่ได้
ผู้หญิงที่ไม่เคยแต่งงานโดยเฉลี่ยแล้วจะออกกำลังกายประมาณ 5 ชั่วโมง
ผู้หญิงที่ไม่เคยแต่งงานมาก่อนในชีวิตโดยจะเฉลี่ยเล่นกีฬาและออกกำลังประมาณ 5 นาที
สัปดาห์ ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วโดยเฉลี่ยจะออกกำลังกาย ประมาณ4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมง 2 สัปดาห์
ต่อสัปดาห์น้อยกว่าผู้หญิงที่ไม่เคยแต่งงานประมาณ1 ชั่วโมงครึ่ง
ก็ถือว่าก็แตกต่างอยู่1 ชั่วโมงกว่า
ก็ดูแล้วผู้ชายแต่งงานเนี่ยเวลาต้องให้ครอบครัวให้ลูก
ก็แน่นอน
นะต้องไปส่งลูกไปรับลูก
ไป
ไปข้าวกับลูก
ออกกำลังกายน้อยลงว่าง่าย
แล้วฝรั่งก็ต้องไปดูกีฬาที่ลูกที่เล่นไปเล่นลูกเล่นละคร
อ๋อด้วย ครับ
ต้องไปดู ไม่ได้ออกกำลังกาย
ถ้าคนโสดก็จะมีเวลาออกกำลังกายมากกว่าคนแต่งงานแล้วประมาณนั้น
แม้ว่าการออกกำลังกายมากกว่าจะไม่ได้หมายความว่าจะมีสุขภาพดีกว่า แต่การออกกำลังกายเป็นประจำช่วยลดโอกาสการเกิดโรคต่าง
ต่างๆได้ง่ายขึ้นด้วย
ก็คือนั่นแหละบางทีออกกำลังกายออกมากไปร่างกายจะเป็นโทษกับร่างกายก็ได้ใช่ไหมฮะแต่ภาพรวมก็คือออกกำลังกายดีกว่าอยู่แล้ว
ส่วนประเทศไทยก็เรื่องของครอบครัว
ครับ
ความแตกต่างก็คือมีครอบครัวกับไม่มีครอบครัว
การศึกษาของมหาลัยเวสเทิร์นวอชิงตัน
เวสเทิร์นวอชิงตันยูนิเวอร์ซิตี้
ของอเมริกา
ครับ
พบว่าทั้งผู้หญิงและผู้ชายที่แต่งงานแล้วเนี่ยมีรูปร่างใหญ่กว่าคนโสด
รูปร่างใหญ่กว่าคนโสดนะเพราะ
เพราะคนที่แต่งงานแล้วมักจะทำกับข้าวเองที่ทานที่บ้าน
กินเยอะกว่า
ไม่ต้องห่วงหล่อห่วงสวยนะ
เออตรงเวลากันด้วย
ในขณะที่คนโสดจะบอกว่าคนที่แต่งงานแล้ว
เฮ้ยเรื่องจริงเลยเนี่ย
เพราะว่าคนโสดเป็นรูปร่างเดิม จะต้องทำให้ดูดี พร้อมที่จะหาคู่
คนโสดต้องแบบนิดนึงอย่ากินเยอะเดี๋ยวจะอ้วนนิดนึงเดี๋ยวพุงออก
พอโดแลนนักจิตวิทยาของมหาวิทยาลัย LSE
พอลโดแลนนักจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัย LSE ประเทศอังกฤษ
ว่าเวลาเป็นผู้หญิง
พอล โดแลน
ที่ไม่มีลูกและยังโสด
อืม
ก็กลับไปแสดงความใจว่าไม่ค่อยจะมีคนหาคู่แต่งงานและมีลูก
บอกแล้วไม่เชื่อ
ทำไมอ่ะ
ไม่สุภาพนะฮะพอบอกว่าเพราะฉะนั้นหากผู้หญิงคนนั้นอายุ40เกิดจับพลัดจับผลูไปแต่งงานกับผู้ชายที่ไม่ถูกไม่ครอบครัวนะ
ครับ
เธอจะมีความสุขน้อยลงสุขภาพแย่ลงและตายเร็วขึ้น
อ๋อให้เขาผู้หญิงก็ติดเพื่อนตัดสินใจเองเถอะใช่ไหม
ให้ก็ส่งให้ดีแล้ว
เออไปบอกว่าเดี๋ยวก็มีคู่เดี๋ยวก็คือไปสนับสนุนให้เขามีครอบครัวเขาก็เลือกไปเอง
ไป ไป
ไป
ให้
ให้บอลเขาให้
เออ
เขาบอก
เกิดมีคู่ขึ้นมาแล้วไม่มีความสุข
ใช่สวยเลย
เจอคนไม่ใช่
แล้วผู้หญิงจะบอกโอ้โห อยู่ดีๆกูนะเออ
เออไปยุบขึ้นเลย
ดังนั้นครับจึงสรุปว่าสาวโสดในวันวาเลนไทน์ปีนี้อย่าไปเสียใจน้อยใจเลยที่ว่าตัวเองโชคดีแล้วที่เป็นโสด
อืม
ก็คือเป็นกลุ่มที่มีความสุขมากที่สุดคือสาวโสด
จริงๆก็ให้สาวโสดประกาศออกมาเลยว่าเป็นสาวโสดเดี๋ยวจะไปมอบความสุขให้
โอ้แต่เดี๋ยวนี้ก็
ให้ดอกไม้ไงว่า
แต่จริงเดี๋ยวนี้ยุคนี้มันเป็นยุคที่แบบพบเจอกันง่ายกว่าเมื่อก่อนใช่ไหมฮะยุคโซเชียลอ่ะมันทุกอย่างมันเห็นได้ในโซเชียลหมดแล้วอ่ะ ใช่ไหมฮะเมื่อก่อนมันต้องไปเจอตามแบบถ้าย้อนกลับไปรุ่นปู่ย่าต้องไปเจอตามแบบเทศกาลอ่ะ
นะ คือการคบกันการจีบกันเดี๋ยวนี้ไม่ต้องลงทุนทั้งเรื่องเงินทองหรือการเดินทางเวลา
วัน
เดี๋ยวนี้ใช้เปย์
ต้อง
นี้
ผ่านโซเชียลได้เลย
โซเชียลใช่ไหม
ให้ติ๊กเกอร์อะไรได้เลย นะฮะก็แต่ว่าก็ต้องระวังนะเพราะว่ามันมีศัพท์ใหม่ขึ้นมาก็คือคำว่าไม่ตรงปก ผ่านแอปเนี่ยเต็มไปหมดเลยที่แบบโอ้โหแอปหลุดทีนึงแบบหน้าเปลี่ยนไปคนเลยเงี้ยงงอ่ะ นะฮะก็เป็นเรื่องเป็นราวกันมาแล้ว ดูให้ดีแล้วกัน นะฮะ
โชว์เรื่องงานคนเดียวครับที่มาฟ้องสรุป
สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น ในเวลากอล์ฟครับมีสอนการจับ grip ครับว่าเราจับ
ดูครับ 1 2
grip ไม้หรือของเราเนี่ย13 อันเนี่ย จับ grip หนักเบาไปเท่ากันนะ
จะเบายังไงมาดู
เดี๋ยวมันไม่ ได้ไงน้ำหนักเราไม่เท่ากัน แต่ว่าจับพัตเตอร์เนี่ยมันเป็นอย่างอ๋อเหรอครับไม่เหมือนกัน เบนโฮแกนนักกอล์ฟหมายเลขหนึ่งของโลกในช่วงทศวรรษที่ 40-50 นะครับบอกว่า
แหลกตายคา
เวลาจับ grip ไม้กอล์ฟนั้นต้องจับเหมือนจับลูกนกครับ พอจับแล้วนี่ ต้องไม่บีบแน่นเกินไปจนลูกนกแหลกตายคามือ
เห่อจัด
ในขณะเดียวกันครับต้องไม่จับเบาเกินไป จนลูกนกบินหลุดจากมือไปได้ จับอย่างเบนโฮแกนว่านั้นจะทำให้มือท่อนแขนไหล่ของเราไม่เครียดไม่เกร็งวงสวิงจะไหลลื่นครับ
ไม่ต้องเก่งเยอะ
และเบนบอกว่าการจับ grip ไม้กอล์ฟตี full swing นั้น นิ้วทั้ง10นิ้วของเรานั้นออกแรงบีบ grip ไม่เท่ากันครับ สำหรับคนถนัดขวานะครับ นิ้วกลางนางก้อยของมือซ้ายจะออกแรงบีบ
หนึ่งเก้า
grip มากกว่า7นิ้วที่เหลือ ทดลองดูนะครับจะรู้สึกเลยครับว่า กลางนางก้อยของมือซ้ายสำหรับคนถนัดขวานั้นจะออกแรงบีบ grip มากกว่า7นิ้วที่เหลือ ส่วนมือขวานั้นนิ้วชี้ จะออกแรงบีบ grip มากกว่านิ้วกลางนางก้อยของมือขวา และถามว่าจับ grip พัตเตอร์ล่ะ ออกแรงบีบ grip เหมือนกับตี driver หรือตี full swing เหล็กอื่นๆไหมหรือเปล่า คำตอบก็คือต่างกันครับ เบนโฮแกนบอกว่าจับ grip พัตเตอร์นั้นทั้ง10นิ้วต้องออกแรงบีบ grip เบาเท่ากันหมดนะครับ10นิ้วครับไม่มีมากไม่มีน้อย
กันหมดทั้ง 10 นิ้วนั้นจะทำให้
ไม่ใช่กลางนางก้อยของมือซ้ายบีบแรงกว่าอีก 7นิ้วที่เหลือไม่ใช่
หัวพัตเตอร์ห้อยอย่างเป็นธรรมชาติในลักษณะนี้ครับ
ทั้งสองมือที่บีบ grip นั้นต้องออกแรงเท่ากันทั้งหมดครับ
และที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือทำให้เรารู้สึกความหน่วงของหัวพัตเตอร์
ถามว่าเพื่ออะไร
ทดลองยกหัวพัตเตอร์พ้นพื้นครับ
คำตอบก็คือการออกแรงบีบ grip เท่ากันหมดทั้ง10 นิ้วนั้นจะทำให้
จับ grip เบาเท่ากันหมดทั้ง 10 นิ้วนั้นจะได้รู้สึกความหน่วงของหัวพัตเตอร์
หัวพัตเตอร์ห้อยอย่างเป็นธรรมชาติในลักษณะนี้ครับ
หัวพัตเตอร์จะห้อย
และที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือทำให้เรารู้สึกความหน่วงของหัวพัตเตอร์ ทดลองยกหัวพัตเตอร์พ้นพื้นครับ จับ grip เบาเท่ากันหมดทั้ง10นิ้วนั้นจะได้รู้สึกความหน่วงของหัวพัตเตอร์หัวพัตเตอร์จะห้อยอย่างเป็นธรรมชาติเหมือนลูกตุ้มนาฬิกาแกว่งอย่างเป็นธรรมชาติและเที่ยงตรงครับ และคราวนี้ครับลองออกแรงบีบ grip ให้แน่นขึ้นครับ จะไม่รู้สึกความหน่วงของหัวพัตเตอร์แล้วครับ ตรงนี้ครับจะทำให้เราพัตไม่แม่นยำวงสวิงไม่ไหลลื่นกะน้ำหนักไม่ถูก ดังนั้นเบนโฮแกนจึงบอกว่า จับ grip พัตเตอร์นั้น ต้องจับ grip เบาแล้วก็เท่ากันหมดนะครับออกแรงบีบ grip เท่ากันหมดทั้ง10นิ้ว อย่าหนักอย่าเบากว่ากันครับจะทำให้วงสวิงไหลลื่นห้อยอย่างเป็นธรรมชาติ เนี่ยครับจับ grip พัตเตอร์นั้น ต้องออกแรงบีบ grip เท่ากันหมดทั้ง10นิ้วแล้วก็จับเบาครับ การจับ grip พัตเตอร์นี่ต้อง เบาเบาเท่ากันเท่ากันเท่ากันหนักเพิ่มน้ำหนักหน่อยก็เท่ากัน ต้องจับเบาอ่ะ firm ไม่ใช่บีบแรงจับเบาให้หัวมันเหมือนเป็นลูกตุ้มนาฬิกาเพื่อให้ พอจับเบาเนี่ยมันจะรู้สึกความหน่วงของหัวพัตเตอร์ แต่รู้สึก แต่รู้สึกกว่า
ครับ
ถ้าจับบีบแรงเนี่ยมันจะ
ไม่ทราบ
มันไอ้มือมันจะ control น้ำหนักไปหมดเลยจะไม่รู้สึก ความหน่วง
ครับสองไปเยอะนะฮะมาครับรายการเราแจกเสื้อลีนิง2ตัวเช่นเคยคุณผู้ชมครับนี่ครับสวยๆแบบนี้ฮะอยากได้เข้าตอบคำถามแฟนเพจสปอร์ตทิปและแชร์คลิปโปรโมทใน
นั่นคือคลิปโปรโมทใน Facebook ของคุณนะครับ
Facebook ของคุณนะครับ วันนี้ก่อนจากลาไปในค่ำคืนนี้นะฮะขอฝากนะฮะคติคำคมไว้สักนิดนึงแล้วกันทุกๆก้าวเล็กๆจะนำพาคุณเข้าใกล้เป้าหมายที่ใหญ่มากขึ้นนะครับ
แล้วกันนะครับ
เดินค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินไป
ก้าวเล็กๆจะถึงเป้าหมายใหญ่
ถึงเป้าหมายใหญ่ได้ถ้าเราไม่มีก้าวแรกเราก็ไม่มีก้าวที่สอง
ถ้าก้าวใหญ่จะไปถึงเป้าหมายเล็กไหม
ก็ต้องคิดเยอะหน่อยก็เป็นไปได้ จะขัดทำไมเนี่ยเราจะจบสวยๆแล้วเนี่ยจะขัดทำไม
ไม่ต้องขัดไม่เป็นคำถาม
อ๋อนะฮะก็อันไหนดีๆก็เอาเก็บไปใช้นะครับผมวันนี้หลอกวันนี้ราตรีสวัสดิ์ครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าเวลา 5 ทุ่ม 10 นาทีวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ Sport Guru ได้แล้วเวลา 5 ทุ่ม 10 นาทีเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเสาร์หน้าเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับ
ได้อย่างแน่นอน